กราบนมัสการพ่อครูด้วยความเคารพยิ่ง กับผมเป็นคนหนึ่งที่ปฏิบัติธรรมมาหลายปี แล้วก็ยังตั้งใจที่จะปฏิบัติธรรมต่อไปเรื่อยๆในอนาคต ชีวิตที่อยู่ได้ทุกวันนี้มีความโชคดีที่เจอพ่อท่านมาก่อน ขอบคุณที่ให้โอกาส และยังจะต้องทำต่อไปอีกในอนาคต ก็ขอกราบนมัสการที่ให้โอกาส แล้วก็ขอให้พ่อท่านสุขภาพแข็งแรง ให้อยู่ถึง 151 ปีให้ได้อย่างที่ตั้งใจและสมปรารถนานั้น กับผมก็เป็นคนหนึ่งที่ตั้งใจจะมีอายุให้ยืนขึ้น เท่าที่จะทำไปได้เป็นไปได้ มันอาจจะยากแต่มันก็ต้องทำเพื่อประโยชน์สุขของตัวเอง และเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นด้วยในอนาคต ขอบคุณครับ